ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับท่านใดนะครับรอนกต่อ หมานๆนะครับ วันนี้ผมจัดมาให้แล้วใครจำทริปที่ไปต่อนกเขาใหญ่นะครับ ก่อนปีใหม่ได้มั่งนะครับ ที่ไปกันหลายๆทริปที่อันตัวนี้เป็นนกของอาจารย์ชาตินะครับที่ ได้ที่2นะครับนกพะเนียดนะครับ ตัวนี้ได้2แต้มนะครับ ผมได้แบ่งมานานแล้วแหละแต่มาสบจังหวะนกมันถ่ายขนมันเลย drop นะครับ ผมก็เลยเลี้ยงทิ้งไว้ตัวเดียว ฟิตไปฟิตมาขนเต็ม ขึ้นคึกนะครับ ทีแรกก็จดไม่คูนะครับ นกตัวนี้นกอ่างตัวนี้ใครก็ตามตื้อแต่มันจดไม่คูแต่มาอยู่กับผมผมฟิต จดคูแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้อ่างเกือบตลอดตัวนี้หนุนอ่าง อ่างกลางนะครับ นี่เป็นคึกจัดเป็นนกสองกุกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวมาจดให้อีกดูอีกนะครับ ผมก็เสียงกลางนะครับเป็นนกสองกุกนะครับ ก็ มาสบจังหวะถ่ายขนนะครับนี่ตอนนี้นกก็แบบว่า สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าผมก็เอาตากแดดเอาฟิตอย่างดีครับเพราะว่านกก็ เป็นตัวหมานนะเฉลยก็น่าจะแปะ200แล้วครับเพราะว่า เกออกบ่อยนะครับอยู่กับเกนะครับ วันหนึ่ง2 3นะครับวันที่ไปต่อแข่งก็ได้2ตัวนะครับตัวนี้ชื่อเจ้า สจนะครับถ้าใคร ติดตามจะพอทราบนะครับนี่อ่างจริงๆนะครับ ตอนผมมาผมก็ไม่ได้จดหนูครับเชื่อนะครับ แต่ก็จะมีตามนี้ตรงเล็บเกๆนิดนึงนะครับนิ้วก้อยเห็นไหมครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ น่าจะเป็นมาตั้งแต่ในป่านะครับผม ดูครับลาย ถ่ายขนเต็มแล้วคึกจัดนะครับ เซียนนุมาเห็นวันนั้นว่าโอ้นกสมบูรณ์มากนะครับผมยังไม่ได้ออกเลยนะครับผมไม่มีเวลานะครับ นี่นะครับนี่นิ้วก้อยมันก็จะเกนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับท่านเลยไม่ซีเรียสนะครับตัวนี้หมานแน่นอนครับนก เอาไปเข้าหน้าเข้าตานะครับเพราะว่าเปลี่ยนหน้ามาเนาะนกมันเป็นนกเจ้าของเดียว ตอนนี้นกประมาณ3 ปีได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกตัวมาจดให้ดูเนาะ นะครับตัวนี้เป็นนกอ่อยนก หมานนะครับมีหมาน วันนั้นแกได้ที่2นะครับ จดคูกับลุงมืดมันจดไม่คูนะครับนก แต่มาอยู่กับผมจดคูนะครับก็เพิ่งคู ได้สักนานแล้วแหละครับผมเพราะว่าผมฟิตไว้อยู่นกเนาะ นี่ครับนกได้กินดีอยู่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอามาจุดให้ชมอีกตัวนี้หนุนอ่างด้วยนะครับมีคารมหนุนอ่างด้วยครบเครื่องนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ยก2นะครับ เอาละตัวเสียงเล็กนะครับเอาก่อนเลย สีนี่แบบสมบูรณ์มากเลยนะครับดูขนดูอะไรนก นี่ครับนกสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เข้าพเนียดง่ายมากนะครับ ดูครับจากจดไม่คูอยู่กับอาจารย์ชาตินะครับ ผมมาฟิตก็โอเคละนกคึกจัดนะครับ จดคูแล้วนะครับได้เห็นแล้วอ่างจริงๆนะครับอ่างเกือบตลอดนะครับ นี่นะครับดุด้วยนะครับ นี่นะครับ เซียนสายมงคลมาตามซื้อแต่มันจดไม่คู่เขาก็เลยไม่กล้าเอาไปนะครับแต่ผมเชื่อใจนะครับทีมงานผมเชื่อใจนะครับ ถึงนกไม่คูไม่อะไรบางทีผมไปแบ่งมาตอนมืดๆเนี่ยครับผมก็คุยกันเอาเนาะ ด้วยความเชื่อใจนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรละ เนี่ยเขาบอกอ่างก็อ่างแน่นอนนะครับ ถึงราคาจะตึงๆนะครับรับประกันนะครับ เนี่ยเกือบตลอดนะครับมันตับตลอดเลย นะครับ ปกตินกคูงี้มันยืนเฉยเลยนะครับ ตอนมาใหม่ๆนะครับ น่าจะเป็นช่วงถ่ายขนด้วยแหละครับ drop นะครับ อันนี้ฟิตเปี้ยแล้วนะครับ ทั้งวันนะครับ ตัวนี้ แกลากทั้งวันนะครับ เวลาเล่น ขันมีหนักมีเบานะครับ มันเอานกเป็นนะครับ สองกุกคูอ่างหนุนอ่างนะครับ สายภูเขาครับ ตัวนี้เป็นนกที่ต่อได้ในทริปที่ไปต่อกับที่มีลุงแนบมีผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนเป็นเฉลยผมก็เห็นนะครับ อาจจะเป็นเซียนทางหล่มสักต่อได้นะครับ ก็มอบให้อาจารย์ชาติเลี้ยงไว้แป๊บเดียวเป็นต่อครับผมขึ้นไวนะครับ แต่จดไม่คูนะครับ แต่มาอยู่กับผมจดคูนะครับ นี่ เจ้าสอจอนะครับ ของจริงครับนี่ นกมันเนี่ยครับ เรียกเบาๆละนี่ครับ ดูครับสไตล์ จะยืนเรียก เนี่ยครับ เรียกเบาๆอย่างเงี้ยนะครับ มันอ่อยนกมันมีลูกออดลูกอ้อนนะครับ ผมคิดว่าไม่แพ้เจ้ามะขามอาจารย์ต่อยนะครับ ที่ไปลงคลิปวันนั้นความหมานเนาะ การเอานกเป็นนี่พอๆกันครับนี่ นี่ครับเรียก เนี่ยครับนกคึกนกสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ไปและนกฝึกลงเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทางนครสวรรค์นะครับ เอาไปเล่นดูนะครับ นกนี่ครับจวดจ้าดมากนะครับ ดูครับ นี่ครับ จะมีลูกออดลูกอ้อนนะครับ ถ้านกป่าเขามีหนุนอ่างด้วยนะครับ อันนี้เซียนนุเป็นคนการันตีนะครับเซียนนุบอกผมมีหนุนอ่างด้วยครบเครื่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เอาท่านใดสนใจนะครับ วันนี้ผมทำคลิปให้ได้แล้วได้ชมอ่างแน่นอน นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมตัวชัดๆเนาะ นะครับ สวยมากนะครับ นี่แล้วนกนิ่งดีนะครับ นิ่งมากๆนะครับ นกตัวนี้ เป็นนกภูเขา นกโคกนะครับ นกโคกตัวนี้ไม่ใช่นกภูเขาครับ เป็นนกโคก โคกติด โคกจริงๆเลยครับ นี่นะครับ เจ้าสอจอนะครับ มือขวาอาจารย์ชาตินะครับ ผมไป ประเลาะแบ่งมาได้ <laughs> นานแล้วแหละครับ เนี่ยครับถ่ายขนมันแพบเลยครับ เนี่ยดู สวยมากแต่นิ้วจะเกนิดนึงนะครับ นิ้วก้อยข้างขวานะครับ เราบอกกันตรงๆ ผมบอกตรงๆนะครับ นกมีตำหนิตรงไหน ผมจะบอกรายละเอียดนะครับ ท่านใดไม่ติดก็จัดได้เลย เป็นสายมงคลได้นะครับ เอาไปบางทีนกหลบก็ให้เวลาเขาหน่อยเนาะเพราะว่า ตอนผมเอามานี่นกทุกตัวจะหลบหมดนะครับ ต้องใช้เวลาบางตัวก็ไวบางตัวก็ช้านะครับผม ก็อยู่ที่ นกด้วยอยู่ที่การเลี้ยงด้วยนะครับ นี่ แต่เจ้าสจนี่ถือว่า หลบไปนานหน่อยนะครับ นานพอสมควรแต่มาช่วงจังหวะถ่ายขนเต็มกรงผมสังเกตดูแล้วนะครับ ผมก็ ฟิตทิ้งไว้ไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวพอเขาเริ่มขันเริ่มอะไรเราก็เริ่มย้ายนะครับ เอามาตากแดดให้จับบ่อยๆนะครับ จวดเหมือนเดิมนะครับ จวดกว่าอยู่กับอาจารย์ชาติเยอะนะครับ เพราะว่าอยู่กับอาจารย์ชาติมันจดไม่คูเนาะแต่อยู่กับผมมันจดคูนะครับ นี่ก็ให้เห็นกันเลยนะครับ นก สวยมากนะครับ อ่างเกือบตลอดนะครับ บางตับก็ตลอดเลย นะครับ เป็นนกหมานนะครับ นกหมานหมานจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ครูอีกครูหรือเปล่า ถ้าได้เห็นครูอย่างนี้ก็โอเคแล้วครับ อุ่นใจนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ
ไอ้ไก่เราหอยกาบป้อมแล้ว
ครูหรือเปล่าครูแน่นอนครับ
ลองเกี้ยหอยกาบอยู่ฝั่งลิงนะ
ครูโชว์ FC ปิดคลิปให้หน่อยสจแล้วลูก <laughs> ครูไปเยอะแล้วนะครับ โอ้มันจวดจริงๆตัวนี้นะครับ จวดจัดนะครับ ครู หรือเปล่าหรือจะเรียก <laughs> ดูครับสไตล์ นกเป็นนะครับ เดี๋ยวร้อนๆคูขึ้นนะครับนก หมานสไตล์นกหมานนะครับ เขาจะรู้นะครับ คูหรือเปล่า คูครับ สไตล์นี้ ไม่กลัวนะครับ เนี่ยจะตีเขาละ
ไล่นก
แต่กัน
ไม่งอนนะ
คูหรือเปล่า อยากจะคูจังอยากตีนะครับ <laughs> นี่
ใส่หมวกนกกระลิงตู้
9คำนะครับอ่าง9แล้วนะครับยกนี้ตับนี้ตลอดครับ โอเคท่านใดไวก็คนนั้นเนาะ ใครถูกใจจัดเลยนะครับไม่รอนะครับไม่มีการจองนะครับผม โอเคนะครับสายมงคลสายต่อนะครับก็ ถ่ายขนเต็มละเอาไปไล่เรือสักนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับนกเพราะว่าผมแขวนไว้ตลอดนะครับย้ายที่ตลอดนะครับ ก็ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้าสจเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมของดีเมืองเพชรบูรณ์ครับ ค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับกลับมาแล้วนะครับห่างหายไปนานนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม